สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคนทั้ง12ราศีว่าในเดือนมีนาคม 2559 นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะประจำเดือนมีนาคมนี้ค่ะลูกแก้วของเทวี เฮสเทียเกิดขึ้นนะคะชาวราศีกรกฎนะคะก็ในเรื่องของงานราบรื่นสงบไม่ค่อยที่จะมีมรสุมมากนักนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเป็นรับผิดชอบงานที่คุณทำอยู่นั่นแหละนะคะมีเขาเรียก power มากขึ้นมีอำนาจมากขึ้นหรือเป็นลักษณะของการทำอะไรที่มีความโดดเด่นนะคะเจ้านายให้ความสนใจนะคะในแง่ของงานช่วงต้นอาจจะนิ่งๆเงียบๆไปนิดนึงนะคะแต่ในช่วงกลางเดือนไปจนถึงช่วงปลายเดือนคุณก็อาจจะต้องวุ่นวายมากหน่อยค่ะนะคะในแง่ของการทำงานแต่ก็ยังส่งผลดีอยู่นะคะเพราะว่าผลงานของคุณเนี่ยเจ้านายก็ยังนิยมชมชอบอยู่เลยทีเดียวนะคะถ้ามองกันถึงในแง่ของการเงินค่ะเขาบอกว่าการเงินได้จากไหนได้จากเพศตรงข้ามด้วยนะคะได้จากผู้ใหญ่ผิวสองสีค่อนไปทางขาวนิดนึงรูปร่างอวบๆท้วมๆนะคะจะเป็นที่พึ่งในเรื่องของการเงินคุณได้เป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ในชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงเดือนนี้เกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบ้านและที่อยู่อาศัยหรือการซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆเข้ามาในบ้านมากกว่านะคะสำหรับใครทำธุรกิจการค้าถ้าคิดอยากจะลงทุนเพิ่มเติมนะคะก็สามารถทำได้ถ้าหุ้นส่วนเป็นคนอย่างที่อาจารย์แพทย์บอกไปก็สามารถที่จะเข้าหุ้นกันได้ดีเพราะเขาจะมาส่งเสริมในแง่ของการเงินให้กับคุณได้นะคะมองกันถึงในเรื่องของความรักดีกว่าชาวราศีกรกฎนะคะ ไปได้เรื่อยๆค่ะเขาเรียกได้ว่ารับมือกับสถานการณ์ความรักที่ราบรื่นมาตลอดเรียกได้ว่าความรักในช่วงเดือนนี้ไม่ค่อยมีมรสุมให้คุณต้องเครียดนะคะอาจจะมีเกณฑ์พบปะกันไม่มากไม่น้อยแต่ก็สม่ำเสมออยู่นะคะก็ทำให้คุณมีความสุขในเรื่องของความรักได้เป็นอย่างดีสำหรับรายที่ มีแฟนกันเป็นแฟนกันอยู่นะคะหรือจะเป็นคนที่ มีครอบครัวกันอยู่แล้วนะคะเกณฑ์ความรักราบรื่นสงบเงียบดีนะคะส่วนในรายของคนโสดนะคะก็อาจจะต้องเหงานิดนึงค่ะเพราะว่าสังคมของคุณค่อนข้างแคบนิดนึงถ้าคุณเปิดตัวออกไปหน่อยนะคะหรือเข้าปาร์ตี้เข้าสังคมบ่อยๆก็จะได้พบปะคนที่น่าสนใจเข้ามาในชีวิตแต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะกล้าหรือเปล่าที่จะริเริ่มความสัมพันธ์เหล่านั้นนะคะ